ทีนี้มาดูภารกิจของทางแม่ทัพภาคที่ 4 กันบ้างนะครับ แม่ทัพภาคที่ 4 ครับพบปะพี่น้องประชาชนในกิจกรรมรวมพลชาวมะรือโบตกละหมาดฮายัตเพื่อสันติสุขต้อนรับเดือนรอมฎอนย้ำความเห็นต่างยอมรับได้หากนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น พลโทเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ลงพื้นที่พบปะและมอบสิ่งของเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่พี่น้องประชาชนในกิจกรรมรวมพลชาวมะรือโบตกละหมาดฮายัตเพื่อสันติสุขต้อนรับเดือนรอมฎอนฮิจเราะห์ศักราช 1443 ที่สนามฟุตบอลหมู่ที่ 5 บ้านบาโงระนะตำบลมะรือโบตกอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสพร้อมกล่าวว่า 10 ปีที่ผ่านมาความรุนแรงที่เกิดขึ้นไม่ได้สร้างความสุขให้กับพี่น้องประชาชนมีแต่ความสูญเสียการพลัดพรากเชื่อว่าพี่น้องชาวมะรือโบตกไม่ต้องการความรุนแรงรักสันติสุขและอยากใช้ชีวิตอย่างปกติที่ผ่านมามีกลุ่มคนไม่มากที่มีความเห็นต่างแล้วใช้ความรุนแรงซึ่งความคิดเห็นต่างนั้นรัฐบาลยอมรับได้หากเกิดกระบวนการเสนอแนะท้วงติ่งเจ้าหน้าที่รัฐหรือนโยบายเพื่อนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นส่วนผู้เห็นต่างที่ต้องการกลับมาอยู่กับครอบครัวก็ให้ประสานมายังหน่วยงานความมั่นคงหรือผู้นำพื้นที่เพื่อเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบ
แม่ทัพภาคที่ 4 ย้ำอีกว่านะครับทุกคนอยากเห็นความสันติสุข อยากเห็นความรักความสามัคคี การพัฒนาที่เดินไปด้วยกันที่สำคัญก็คือลูกหลานเติบโต และได้เข้าถึงการศึกษา เป็นคนที่ดีดูแลสังคมให้น่าอยู่นะครับ กิจกรรมก็มีการละหมาดฮายัตนะครับเพื่อขอให้เกิดสันติสุข ปราศจากเหตุร้ายที่เป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติศาสนกิจในห้วงเดือนรอมฎอน และขอให้ผู้ที่หลงผิดยุติการกระทำในสิ่งที่สวนทาง หรือขัดแย้งกับหลักศาสนา กลับตัวเข้าสู่แนวทางอันถูกต้องนะครับ อันจะเป็นเส้นทางที่จะนำไปสู่สันติสุขต่อตนเอง ครอบครัวสังคม และประเทศชาติ หลังจากนั้นแม่ทัพภาคที่ 4 ได้ร่วมนะครับ กิจกรรมปล่อยลูกโป่ง 500 ลูก และป้ายปฏิเสธความรุนแรงขึ้นสู่ท้องฟ้า เพื่อเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ครับ